ประเด็นที่พวกเราต้องร่วมตัดสินใจ และร่วมกันบอก
ครับ
จะบอกใครบอกสอช.
อืม
บอกนายกรัฐมนตรีเพราะตอนนี้อำนาจไปอยู่ที่นายกแล้ว
บอกตัวเองบอกเพื่อนร่วมชาติบอกทุกคน
ว่าเราเลือกที่จะเดินไปทางไหน วันก่อน คณะ แพทย์ศิริราช เขาได้ออกมาบอกเลยว่าถ้าเรายังไม่ทำอะไร มันจะเป็นยังไง
อืม
และเขาบอกด้วยว่าทางเลือกเราก็มีทางเลือกที่จะทำแบบ สิงคโปร์เกาหลี
ครับ
ที่ อัตราการเพิ่มมันเพิ่มมากขึ้นในตอนแรกๆและมันค่อยๆลดลงลดลงลดลงอัตราการเพิ่มนะครับ
อืม
เพิ่มนะเพิ่มแต่เพิ่มในอัตราที่ลดลงไปเรื่อยๆแต่
ครับเพิ่มอย่างช้าๆหน่วงไว้ได้
เพิ่มอย่างช้าๆแต่แบบอิตาลีแบบสหรัฐอเมริกาตอนนี้สหรัฐอเมริกาพุ่งแรงมากเลย
ครับ อืม ครับ
เราอยากจะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าอยากจะเป็นเหมือนกับสิงคโปร์ไต้หวัน
<chuckles>
ฮ่องกง ต้องรีบทำและรีบมากๆด้วย
ครับ อืม
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลตื่นขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็มาถูกทิศถูกทางแล้ว
ครับ
ผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยเขาพูดยาวแต่ว่ามีหมอคนหนึ่ง เป็นแพทย์ที่สรุปได้อย่างสั้น ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่เป็นทางเลือกที่เราจะเลือกได้บ้าง
ครับ
เราจะเอาอย่างสิงคโปร์เอาอย่างไต้หวันเอาอย่างฮ่องกงหรือเราจะเอาแบบในยุโรป และอเมริกา
อืม
ลองไปฟังดูดีไหมครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการ Your Friend is a Doctor นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยกลับมาพบทุกท่านเช่นเคยนะครับ อัปเดตถึงสถานการณ์ของโคโรนาไวรัสนะครับโควิด -19 นะ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 24 มีนาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ผมอยากจะให้ทุกท่านฟังนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะ ถ้าใครได้ฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์ไปนะ เป็นวงกว้างด้วยนะครับ วันนี้ผมขอความกรุณาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะวันนี้ วันที่ 24 มีนาคมเนี่ยนะครับ ผมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยถึงจุดที่เราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะไปในทิศทางไหนกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ของผมนะสมัยที่ผมเรียนแพทย์เนี่ยก็ได้มีโอกาสที่ได้ร่ำเรียนกับท่านอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์เป็นศัลยแพทย์ที่เก่งมากนะครับนะ เมื่อวานเนี่ยท่านคณบดีนะครับออกมาเตือนนะครับ หลายคนก็คงจะเห็นข่าวนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ในรายละเอียดนะแต่อาจารย์เนี่ยก็ record เป็นวิดีโอแล้วก็ถ่ายทอดไปนะในกลุ่มไลน์ของหมอเนี่ยผมเชื่อว่าหมอเกือบ ทั้งประเทศอะได้ฟังนะครับได้ฟังอาจารย์พูดเมื่อวานแล้วก็เข้าใจแล้วตอนนี้ว่าพวกเราเนี่ยเดินทางมาถึงทางที่เราจะต้องเลือกเดินแล้วนะครับว่าจะไปทางไหนอาจารย์พูดใช้เวลายาวนะครับผมสรุปให้เพื่อนๆฟังแค่7รูปนี้นะครับ ถ้าพวกเราดู7รูปนี้เข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเราจะมีทางเลือกในใจนะและช่วยๆกันแชร์ไปให้เป็นวงกว้างด้วยนะครับ รูปที่1นะครับที่อาจารย์เอามาให้ดูนะครับก็คือตั้งแต่วันแรกนะที่เรามีเชื้อโรคนี้ในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีผู้ที่เดินทางมาตรวจนะครับนะ คนที่มาตรวจเนี่ยนะครับในกราฟอันนี้นะครับ แทนด้วยเส้นสีน้ำตาลนะครับ ส่วนคนที่ตรวจพบเนี่ยนะครับเราจะแทนด้วยเส้นสีฟ้านะครับ ทุกท่านดูสิครับในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่0จนถึงประมาณวันที่ 45-50 เนี่ยนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสงบนะสงบเลยคือมีผู้มาตรวจเพิ่มขึ้นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่นะครับจำนวนเคสที่เราพบเนี่ยที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเป็นกราฟตั้งสีน้ำเงินเนี่ย ไม่เยอะเห็นไหมฮะทุกท่านครับไม่เยอะเลยนะแต่จนมาถึงวันที่54 ขึ้นไปนะครับตัวสีน้ำเงินเนี่ยพุ่งปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับแน่นอนแหละเรารู้ว่ามีอยู่2กลุ่มก้อนใหญ่ๆก็คือกลุ่มสนามมวยนะกับกลุ่มที่ไปกินปาร์ตี้กันตอนกลางคืนนะครับ ก็2กลุ่มเนี่ยนะเป็น2คลัสเตอร์ใหญ่ที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ยออกไปสู่ที่อื่นๆมากนะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับห้ามซ้ำนะครับเราต้องเรียนรู้แล้วนะว่าการที่เราไปเข้าชุมชนกับชุมชนใหญ่หรือการไปกินดื่มด้วยกันเนี่ยนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะอันนี้ก็คือเหตุการณ์ในรูปที่1นะครับ ทีนี้ เราจะมีอยู่2ทางเลือกครับทุกท่านครับ กราฟนี้นะครับเป็นกลุ่มประเทศนะครับที่พลอตออกมาแล้วว่าในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมีแนวโน้มของผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นยังไงนะก็จะแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่1คือกลุ่มที่อยู่ด้านบนนะครับทุกท่านดูนะกลุ่มที่อยู่ด้านบนนะเช่นอะไร เช่นประเทศทางยุโรปเนี่ยนะเดนมาร์กอิตาลีนะสเปนอิหร่านนะครับเกาหลีเมืองจีนอย่างเงี้ยนะฮะเบลเยียม UK เป็นต้นนะแล้วก็รวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยเป็นกลุ่ม เดียวกันเห็นไหมครับทุกท่านครับกราฟจะพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มด้านล่างนะครับกลุ่มด้านล่างเนี่ยประกอบไปด้วยประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์และฮ่องกงนะครับ ญี่ปุ่นสิงคโปร์และฮ่องกงเนี่ยอยู่ในกลุ่มด้านล่างนะตอนนี้เราจะเห็นกราฟที่แยกกันเป็น2กลุ่มอย่างนี้นะครับทั้ง2กลุ่มเนี่ยนะครับคณะแพทย์ต่างๆเนี่ยนะในประเทศไทยเนี่ยก็มาร่วมกันนะครับศึกษาว่า2กลุ่มเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะเราจะทำยังไงให้เราไม่อยู่ในกลุ่มบนให้เราอยู่ในกลุ่มล่างนะครับ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับเราพบความแตกต่างของ2กลุ่มนี้ ตรงจุดนี้นะครับที่วงไว้เนี่ยเขาเรียกว่า golden period นะครับ golden period คือเวลาทองนะเวลาทองนะ ปรากฏว่า2กลุ่มนี้มีความแตกต่างกันอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือจำนวนเคสในประเทศนั้นเนี่ยถ้ามีถึง100คนเมื่อไหร่นะครับเราจะมาจุดแรกเป็นจุดกราฟ ล่างสุดนะล่างสุดซ้ายสุดเนี่ยนะจุดแรกคือมีพบเคสในประเทศนั้นทบ100คนนะครับ ทีนี้พอครบ100คนเนี่ยนะเราดูระยะเวลาที่การแพร่กระจายจาก100คนไปที่200คนครับ ปรากฏว่าสิ่งที่พบอย่างนี้ครับกลุ่มประเทศที่ควบคุมได้นะครับ เราพบว่า จาก100คนนะไปถึง200คนเนี่ยใช้เวลาประมาณ5วันนะครับเรารู้แล้วนะประมาณ5วันคือฮ่องกงสิงคโปร์และญี่ปุ่นนะครับ แต่นะครับแต่ในกลุ่มประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรงที่เราควบคุมไม่อยู่และมีคนเสียชีวิตจำนวนมากเนี่ยนะครับ100คนไป200คนเนี่ยใช้เวลา3วันนะครับ กราฟนี้บอกอย่างนี้นะครับ3วันนะต่างกัน100คนถึง200คน5วันจะอยู่ในกลุ่มล่าง100คนถึง200คน3วัน เราไปอยู่ในกลุ่มบนนะครับ ทีนี้ทุกคนก็อยากรู้ว่าแล้วประเทศไทยล่ะนะครับ ประเทศไทยทุกท่านดูที่รูปนี้นะครับรูปถัดมานะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ จาก100คนนะครับไปถึง200คนนะครับ เราใช้เวลา 3.5 วันนะครับ ซึ่ง 3.5 วันของเราไม่ใช่ 3.5 วันจริงๆนะเหตุผลเพราะว่าเรามีการ confirm test จากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ด้วยนะ เพราะนั้น 3.5 วันเนี่ยถือเป็นตัวเลขมากเกินไป ผมบอกไปได้เลยครับว่าตอนนี้ในประเทศเราเนี่ย จาก100ไป200เนี่ยใช้เวลาประมาณ3วัน นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการแพร่ระบาดน้อย ช้าๆเรื่อยๆหรือเป็นเหมือนอิตาลีนะ ในยุโรป ตอบได้ว่าถ้าเรายังทำกันอยู่แบบปัจจุบันเราจะเป็นแบบอิตาลีโมเดลแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าจาก100คนไป200คนเราใช้เวลา3วันเท่ากับเขานะครับนะ ทุกท่านฟังแล้วอย่าตื่นตระหนกนะไม่ต้องตกใจนะครับเพียงแต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลความเป็นจริงนะเอามาเล่าเนี่ยเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบความเป็นจริงนะพวกเราเนี่ยที่ยังประมาทอยู่ในบางคนเนี่ยก็จะได้มีความรู้บ้างว่าเฮ้ยเราจะแย่เอานะเราจะเป็นอิตาลีโมเดลนะครับทีนี้ทุกท่านดูกราฟอันนี้นะครับนะ กราฟอันนี้เป็นกราฟที่พลอตนะว่าถ้าเรายังคงดำเนินวิธี ชีวิตด้วยการทำแบบเดิมนะดีตัวเลขการเพิ่มขึ้นของคนที่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนเดิมทุกวันนะสิ่งที่เราพบจะเป็นอย่างนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 14 15 มีนาคมนะครับ เราพบเคสที่1นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ1เดือนนะครับ1เดือนก็คือประมาณวันที่15 เมษายนนะครับ เราจะมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดรวมกัน 350,000 คนนะครับในช่วงสงกรานต์เราจะพบผู้ติดเชื้อในประเทศไทย 350,000 คน อันนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะตรงกันทุกที่นะครับที่ผมอ่านมาแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ จากอาจารย์นิติพัฒน์สมาคมอุรเวชนะประมาณ 320,000 กว่าคน เมื่อวานนะท่านสวที่ผมเอามาเล่าให้ฟังก็ 300,000 กว่า วันนี้นะครับข้อมูลจากอาจารย์ประสิทธิ์นะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ก็ 350,000 นะครับ ตัวเลขจากผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างนี้นะครับทุกท่านครับตอนนี้เราจึงมี2ทางเลือกครับทุกท่านครับมี2ทางเลือกครับ ถ้าเรทเดิมนะครับ อัตราการ double เป็น3วัน1เท่า3วัน1เท่าก็คืออัตราการเติบโตประมาณ 33% นะครับทำให้เกิดตัวเลขในกลุ่มสีแดงนะครับ มีผู้ติดเชื้อ 351,948 คนนะครับนอนโรงพยาบาล 52,792 คนนะครับในจำนวนนี้เราต้องใช้ ICU 17,597 คนและจะมีผู้เสียชีวิต 7,039 คนนะครับ อันนี้คือ ตัวเลขที่ประมาณการเอาไว้ถ้าทำแบบเดิมนะ ทีนี้ถ้าเราจะช่วยกันนะครับ เราล็อกดาวน์ธุรกิจต่างๆนะทุกคนอยู่ที่บ้านนะครับ อาจารย์ประเมินว่านะเราไม่สามารถจะกลับไปเหมือนญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงได้แล้วนะรันสายเกินไปตอนนี้แต่เราจะสามารถกดเลขจาก 33% เนี่ยให้เหลือประมาณสัก 20% ได้ ถ้าคิดที่การ เติบโตไปทุกวัน 20% ก็คือ5วันได้1เท่า5วันได้1เท่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเลขจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เราจะพบผู้ป่วยเมื่อวันสงกรานต์ 15 เมษายนเราเนี่ย 24,269 คนนะครับ นอนโรงพยาบาล 3,640 คน ต้องใช้ ICU 1,213 คนและเสียชีวิต 485 คน อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราพยายามร่วมมือกันล็อกดาวน์ทุกอย่างเอาไว้นะครับ ทีนี้2ตัวเลขเนี่ยต่างที่สำคัญกันมากก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจำนวนบุคลากรและจำนวนโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับ จำนวนโรงพยาบาลในประเทศไทยที่มีศักยภาพเนี่ยนะในการที่จะรองรับผู้ป่วยต่างๆอย่างที่บอกมาเนี่ยนะจำนวนเหล่านี้นะครับอันนี้ผมเอาจำนวนเตียงของโรงพยาบาลให้ดูนะครับโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยนะครับมีจำนวนเตียงห้องผู้ป่วยเดี่ยวเนี่ย นะ237 เตียงนะต่างจังหวัดรวมกัน 2,444 เตียงนะครับ เป็น cohort ward cohort ward ก็คือนอนร่วมกันนะครับ มีอยู่143เตียงนะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดมี 3,061 เตียงนะ ในคนไข้บางรายเนี่ยต้องการห้องที่เป็นความดันลบนะความดันลบก็คือเป็นห้องที่ ผู้ป่วยไปนอนแล้วจะไม่แพร่เชื้อไปที่คนอื่นเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ในกรุงเทพมีอยู่136เตียงต่างจังหวัดมี 1,042 เตียงนะครับ จำนวนโรงพยาบาลและจำนวนเตียงของเรารองรับได้นะครับถ้าอัตราการเติบโตของเราอยู่ที่ 20% นะ แต่ถ้าพวกเราไม่ทำอะไรกันนะครับ อิตาลีโมเดลนะครับทุกท่านครับ หมอจำเป็นที่จะต้องเลือกรักษาในบางคนและปล่อยให้เสียชีวิตในบางคนนะครับ ซึ่งโหเหตุการณ์อย่างนี้นะ เราไม่เคยมีในประวัติศาสตร์นะครับ ในชาติไทยเลยนะครับ และแต่ทุกท่านก็ต้องเข้าใจนะอะไรที่ไม่เคยมีมันก็มีมาเยอะนะในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เห็นภาพนี้เลยนะครับพวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันนะล็อกดาวน์ทุกอย่างนะครับตัวเลขนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้นำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยนะถ้าตัวเลขยังคงพุ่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 งขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีมาตรการบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนนะแต่ว่าใจผมไม่อยากให้รอถึงวันนั้นเลยนะครับเราควรจะล็อกเดี๋ยวนี้นะครับล็อกเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ก็คือ สรุปนะครับที่อาจารย์ประสิทธิ์นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาเนี่ยออกมาเตือนนะออกมาเตือนพวกเราทุกคนนะครับ
นั่นก็เป็นการสรุปที่กระชับอีกเช่นกันจาก 45 นาทีที่อาจารย์หมอท่านพูดที่ศิริราช คุณหมอคนนี้ซึ่งเป็นลูกศิษย์ก็มาย่อให้เราได้จับประเด็นสำคัญได้ง่ายขึ้น
คุณจิติกรอยากจะดูสรุป ของเมืองจีนบ้างไหม
โอ้ สถานการณ์ของจีนตอนหลังเราไม่ได้ติดตามกันเลยนะครับ ตกลงว่าเขาดีขึ้นมาด้วยวิธีอะไรบ้าง
ถ้าฟังของจีนเนี่ยผมเห็นคลิปเยอะแยะหมดจีนบอกโอ้เดี๋ยวนี้แพทย์ก็ดีพยาบาลก็ดีกลับ ไปอยู่กับบ้านเมืองอื่นกันแล้วพอเขาเข้ามาช่วยกันหลายหมื่นคนเขากลับโอ้ย
ครับ
มันเป็นดูแล้วเป็นเพราะประกันได้ เป็นเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์ใช่ไหม
ผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ครับ
แต่ผมอยากจะดูว่านักข่าวอย่างนิวยอร์กไทม์ เขาไปติดอยู่ในเมืองจีนที่ปิด
ฮะ
และเขาก็ไปดู ว่าระบบเป็นอย่างไร
ครับ
และเขาออกมาให้สัมภาษณ์ คุณคิดว่าถ้าฝรั่งตะวันตกอเมริกันไปอยู่ในเมืองจีนและเขาไปเห็นภาพทั้งหมดมาและเขามาประเมินให้ฟัง
เขาคงไม่เข้าข้างแน่
เขาคงไม่เข้าข้างง่ายๆหรอกแล้วเขาเป็นนักข่าวด้วย
ครับ
ผมให้น้ำหนักมากกว่า ผมเลยไม่เอาคลิปที่จีนพยายามประชาสัมพันธ์มาให้ดู
ครับ
แต่ผมคิดว่าฝรั่งคนนี้น่าสนใจ ที่มาให้ ข้อมูลกับพวกเราว่าจีนเขาทำอย่างไรเขาจึงประสบความสำเร็จ
ครับ ซึ่งจะเป็น
นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ
แนวทางให้แก่พวกเราได้ด้วยและประเทศของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันครับ
China has had enormous success in beating down its epidemic. We don't know what's going to happen when China tries to reopen its economy and let people go back to the factories and back to the subways and back to offices and restaurants and everything else. We don't know what's going to happen, and they're going to do it in a very slow, graduated way, but they have been in lockdown all this time. But we see the drone shots from these cities and we think, ooh, lockdown, it looks terrible. There's no traffic on the street. That's not the point of what they did. They had to do that in order to introduce the measures they were going to take that were actually going to fight the epidemic. And that is Testing, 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 testing. Find the virus. So one thing is, no matter where you go, if you are able to get out of the house in there, if you go into any building, your temperature is taken. I came into this building, nobody took my temperature. They asked me some silly questions I could have lied about. But you get your fever taken. You get into a bus, your temperature is taken. You walk into the train station, your temperature is taken. You walk into the building, you walk back to your apartment building, your temperature is taken.
And what happens if you show a fever?
Then you're sent to a fever clinic. People are not sent to their own doctor's offices. Your doctor's office is dangerous. One of those tests will make you cough, usually cough or gag, and then you've infected the doctor. And then the doctor's office is out, and you've possibly infected everybody else in the waiting room. So they are sent to specific fever clinics, which the Chinese have had since they battled SARS back in 2002. They designed these and basically mothballed them. It's usually an entrance to a hospital. It's separate from the main entrance. They're met by people in complete protective gear. The temperature is taken. They're asked quickly what their symptoms are, whether they've been exposed, how they've been exposed. They get a quick white blood cell count, which takes about half an hour to see whether or not they have bacterial pneumonia. It doesn't tell you what the bacteria is, but it tells you whether or not you've likely got that. They get a quick flu test to see if they have flu. If you've got one of those, maybe you can be excluded and go home. Your symptoms are something else. But if you don't have either one of those, then you're given a CT scan. CT scans in this country take half an hour to an hour, and they're extremely expensive things. There they have portable CT scanners. They have pushed people through those things at the rate of 200 a day. A couple of slices of the lungs, and that's all, to see whether or not there are these ground glass opacities in both lungs that are a pretty good indication of this. All right. If you come up positive for that, then you are going to get a PCR test, which is the test we're talking about here. It's basically a nasal swab is the usual way to do it, which is push a Q-tip up your nose so far it feels like it's going into your brain. It's not very pleasant, but then they do that on site. They've gotten it down to 4 hours. There's no sending it off to the state health department.
So you sit and wait for it to come back.
And you sit and wait. You are told, sit, a couple of yards apart from everybody else. People sitting there, it was described to me, they're sitting there with their pink envelopes with their CT scans inside them, and they're afraid of each other because they all know that they might be, they might be sitting next to somebody who's got the virus. And once the scan results come back, and if they can't get the scan results back that day, they have to go to a hotel, a quarantine hotel, and wait until the results come back.
Apart from their family.
Apart from their family. And that is the key element. There is no home isolation. There is no home quarantine. 75 to 80% of the transmission in China was in family clusters. What would make the news was things like, oh my God, it's in the prisons. Oh my God, it's in Parliament, or whatever. It wasn't in Parliament there, but you'd hear these kind of, oh, but 75 to 80% of it was inside the family. And they knew they had to stop that if they were going to stop the disease. So people were literally quickly taken away from their families to these giant gymnasiums or stadiums where there were They were not concentration camps. They were beds, there, and there were nurses in protective gear to watch out for people. They even had dance classes in these things. Because when you have lots of little old ladies sort of sitting there together waiting to see if they're okay, if you get them all up dancing, one, it helps clear their lungs if they have pneumonia, and the people who can't get up may be the ones who are crashing. It's not a bad policy. We laugh at the pictures when you see people dancing in what look like moon suits, but in fact, that was something medically smart that was going on. If people actually need to be hospitalized, the people who don't need to be hospitalized, who are ones in the so-called 80% of mild cases, is everything from almost no symptoms to pneumonia, but doesn't need oxygen, doesn't need hospitalization. So those are the cases. They're isolated away, ones are hospitalized, and people actually sort of move through the system. Suspect cases, mild to moderate cases, and hospitalized severe and critical cases who are actually in hospitals. And the crucial thing about that system is break the chains of transmission and also do what you can to keep the hospitals from getting overwhelmed. Because when the hospitals get overwhelmed, you have to say, okay, she lives, she lives, but he dies and he dies, or whatever. She's young and has kids, we'll save her. Grandmother, goodbye. Those are the choices they are making in northern Italy right now, and they're going to be making them all over Italy pretty soon. And we will too.
อาจารย์ครับเขาสรุปได้กระชับแล้วก็เห็นแนวทางน่าเชื่อถือว่าไม่เป็นการประชาสัมพันธ์แน่
จะเชื่อได้หรือไม่ได้เนี่ยคุณลองดูสถิติสักนิดเนี่ย
อืม
ผู้ป่วยที่ป่วยอยู่และยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ครับ
ลองไปดูประเทศต่างๆรวมทั้งจีนด้วยเอาคนที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะผมไม่ได้เอาคนติดเชื้อนะต่อสถิติต่อไปนี้
อืม ครับ อ่า
คุณต้องเข้าใจ เป็นสถิติที่เอาคนหักคนที่ออกไปแล้วคนตายไปแล้วเอาคนที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ฮะ โอ้
คุณ10 อันดับแรกไม่มีจีนเลยที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ใช่ครับ
แสดงว่าจีนเนี่ยประเทศใหญ่โตโมโหลานมีคนมากกว่าพวกนี้เยอะเลย
ครับ
แต่คนที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่เป็นมีโรคโควิดที่รักษาอยู่ น้อยกว่า10 อันดับแรก10 อันดับแรกไม่ติดเลย
อืม
จีน อันดับหนึ่งคือใครครับ
อิตาลีตอนนี้อเมริกาจะแซงขึ้นมาแล้วเพราะองค์การอนามัยโลกประกาศให้อเมริกาเป็นแหล่งระบาดใหม่
สเปนเยอรมนีฝรั่งเศสอิหร่านสวิต สหราชอาณาจักรอังกฤษเนเธอร์แลนด์เกาหลีใต้
แล้วก็ไทย
ไทยอยู่อันดับที่32
ครับ
อันนี้เพื่อจะบอกไทยแต่ไทยไม่ได้ต่อกับเกาหลีใต้นะครับ
ฮะเว้นกัน
ไทยมี 860
ครับ
ไทย 860 คนที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล
อืม
แต่จีนเนี่ยไม่ติด 10 อันดับแรกก็แล้วกัน
ครับ
โอ้แสดงว่าเริ่มต้นเขาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาลดไปอย่างน่าสนใจถ้าดูสถิติตรงนี้นะครับ
จากการเป็นประเทศเริ่มต้นของการระบาด